สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็ตื่นเช้าตรู่เลยนะคะ เพื่อมาทำอาหารให้กับลูกๆ และดีที่ว่าดิฉันมีเวลาพอที่จะทำคลิปตอนเช้าให้เพื่อนๆดู
สำหรับเช้าวันนี้ KhunTao จะมาทำอาหารให้กับเด็กๆนะคะ รู้สึกว่าห่างหายจากการเข้าครัวมานานเนาะ แต่จริงๆเข้าครัวทุกวัน เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะจ๊ะ เอาละวันนี้ก็จะพิเศษหน่อย ไม่ได้ทำเมนูนี้นานแล้ว เมนูที่เราจะทำก็คือ คีมาเนื้อนะคะ เป็นอาหารอินเดีย วันนี้อยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะที่ผ่านมาก็คือจะทำเมนูไก่เสียเป็นส่วนใหญ่ วันนี้เราจะมาทำเนื้อวัวค่ะ ให้กับลูกๆไปทานที่โรงเรียนนะ สำหรับเมนูนี้คิดว่าลูกๆทุกคนกินแน่นอน แต่ก็อาจจะแบบมีความเผ็ดไปนิดนึงสำหรับมารยำ ใดๆเราก็จะพยายามคุมไม่ให้มันเผ็ดมากไปนะคะ เอาล่ะสิ่งแรกที่ใส่ไปก็คือ น้ำมัน จากนั้นก็ตามด้วยหอมแขกนะคะ แต่วันนี้จะให้ลูกๆกินกับข้าวไทย เราว่ากิน อะไรก็ตามกินกับข้าวไทยอร่อยสุดแล้ว ยกเว้นแต่ถ้าเป็นแบบข้าวหมกบริยานี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าเป็นอาหารอียิปต์ แต่จริงๆอาหารอียิปต์กินกับข้าวไทยก็อร่อย สำหรับคนไทยอะนะ <laughs> เราก็จะชอบกินกับข้าวเรามากกว่า เอาละค่ะได้ประมาณนี้เราก็จะใส่ น้ำมะเขือลงไป หรือว่าจะเป็นมะเขือสับก็ได้นะ แล้วแต่เลย สับหรือว่าหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ แต่ KhunTao ขี้เกียจหั่นวันนี้ก็เลยเอาปั่นผสมน้ำ เราว่าเราใส่น้ำเยอะไปนะ เอาล่ะเราก็จะปล่อยเคี่ยวจนแบบ มะเขือเทศมันแบบงวดกว่านี้ น้ำมะเขือเทศมันงวดกว่านี้ระหว่างนี้ KhunTao จะปรุงไปเลยแล้วกันนะคะ ที่จะใส่ลงไปก็คือเป็น ผง ยี่หร่า ก็กะเอาตามชอบไม่มากไปไม่น้อยไป ฉันก็ ไปตามสไตล์ฉันนะ เราก็ใส่ผง อันนี้เป็นพริก แคชมีรีนะคะ ใส่ผงลูกผักชีเพิ่มเข้าไปอีก เราก็จะใส่กะหล่ำมาซาล่า สัก1ช้อน ไม่แน่ใจเขาใส่พริกไทยด้วยหรือเปล่า แต่เราว่ามันใส่ได้มันประยุกต์ได้อะ เดี๋ยวเราใส่พริกไทยดำไปด้วย ไม่ใช่พริกไทยขาวนะคะ อาหารอินเดียอาหารอียิปต์นี่ต้องพริกไทยดำ นี่ด้วยความ ภาคภูมิใจขอนำเสนอ เป็นพริกไทยที่เราคั่วเองจากแบบคั่วเม็ดอะแล้วก็เอามาบด มันจะหอมกว่านะคะเพื่อนๆ ถ้าใครกินพริกไทยดำอ่ะ เอามาคั่ว เอาเม็ดมาคั่ว ให้มันหอมแล้วก็เอาไปบด เราก็จะได้พริกไทยดำป่นที่หอมน่ากิน ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผงขมิ้น เวลาทำอาหารอินเดียก็จะแบบเนี้ย จะลืมบางผง โอ้เยอะเกิน ไม่เป็นไร มันจะเป็นไรได้ไงล่ะ มันพลาดลงไปแล้วอะ แล้วก็มีอีกอย่างที่ต้องใส่ลงไปนั่นก็คือกระเทียมแล้วก็ขิงบดนะคะ
ตำเองก็ได้นะ ขิงกับกระเทียมนี่นะ แต่นี่เป็นแบบสำเร็จเนาะ
ใส่ประมาณไหนดีอะ ใส่เท่านี้แล้วกัน ว่าเราทำเยอะ เราชอบอาหารที่มีกลิ่นขิงเยอะหน่อยนะ เราว่ามันอร่อย แป๊บเดียวน้ำก็งวดแล้ว ไม่ถึง2นาทีหรอก เอาละจากนั้นเราก็จะไปเอาเนื้อ บดของเรานะคะ บดเนื้อสับ นี่เราเอาออกมาจากตู้แช่แข็งตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าเตรียมจะทำ เราก็ ทำการ ผัด ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขาดเครื่องปรุงอีกอย่างนั่นก็คือเกลือจ้ะ เดี๋ยวคุณต่อว่าคุณต่อจะเพิ่ม tomato paste ลงไปหน่อย สีมันเหลืองเกินอ่ะ เราชอบให้มันสีแบบ ออกแดงๆนิดนึง แต่คีมาก็จะประมาณนี้แหละ สีประมาณนี้แหละ เติมน้ำลงไปหน่อย นะคะ เติมไปอีกเลย แล้วก็ปล่อยให้เนื้อสุกนะคะ จริงๆก็ทำง่ายเหมือนกันนะเนี่ย แต่จะอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องนึง คีมาเนี่ยเป็นอาหารที่คุณต่อได้ลองครั้งแรกเราชอบเลยนะ มันอร่อยอะ ทีแรกเราก็คิดว่ามันเป็นผัดไข่ปะวะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ มันคือเนื้อ แต่ก็มีเหมือนกัน ที่เป็นแบบคีมาไข่ เราเห็นอยู่เพราะว่า คนอินเดียเขาก็จะมีคนที่เขากินมังสวิรัติเนาะ แบบไม่กิน เนื้อสัตว์อะกินไข่ แต่ก็จะมีแบบฮินดูที่ไม่กินไข่เลย อุ๊ย เราว่าอยู่ยากนะ สำหรับเรานะ เขาก็เก่งมากเลยอะ กินโปรตีนจากพวกถั่ว แล้วก็อะไรนะ มันฝรั่ง ก็จะไม่มีไข่เลย ฉันขาดไข่ไม่ได้ ฉันชอบไข่ I love ไข่ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเคี่ยวต่อนะคะระหว่างนี้อย่างที่บอกไป ขอใส่ tomato paste ลงไปหน่อยนึงให้มันสีแบบสวยกว่านี้ แล้วก็เติมเกลือเลยละกัน ประมาณนี้นะ อย่าเยอะนะคะ อย่าเยอะเกินไปนะคะ พลาดปั๊บเนี่ยพังเลยนะคะ คือถ้าเค็มไปก็คือต้องเติมน้ำแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นแบบคีม่าไง ตะกี้คุณต่อใส่ไปก็ประมาณครึ่งช้อนได้ โอ้ย เนี่ย โอ้ย น่ากินจังเลย เอาละค่ะ ตอนนี้คีมาของเราก็ได้ที่แล้ว KhunTao ก็ชิมรสชาติแล้วนะ ดีงามค่ะ แต่เติมเกลือไปอีกนิดนึงนะ นิดนึงจริงๆ ประมาณ 1/4 ช้อนชา เอาล่ะ ปิดแก๊ส จากนั้นเราก็โรยหน้าด้วย ผักชีซอยลงไป ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย ง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เพียงแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมเครื่องเทศใดๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติมันจะไม่ครบครัน แต่คีมามันก็เหมือนมีแบบหลากหลายสูตรนะ ไอ้ที่หลากหลายสูตรที่ว่าก็คือจะมีแบบเครื่องเทศ ปริมาณเครื่องเทศที่เขาใส่ไป บางอย่างเขาอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีบางสูตรที่เขาใส่มันฝรั่งลงไปด้วยนะคะ KhunTao ที่แรกก็คิดว่าจะใส่ แต่ว่า <laughs> พอมองไปดู ตรงชั้นวางก็คือ มันฝรั่งดิฉันหมดค่ะ ก็เลยเอาเท่านี้แหละ เอาโปรตีนอย่างเดียว แล้วก็มีข้าวแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือคีมาเนื้อจ้ะ ไปทำกันดูได้แล้วคุณจะติดใจมันอร่อยจริงๆ รสชาติประมาณเหมือนแบบเป็นเนื้อผงกะหรี่อะ แต่ มันจะไม่รสชาติแบบกะหรี่มันจะไม่ได้แบบแรงเหมือน ผัดผงกะหรี่บ้านเรานะคะ มันก็จะเป็นความเป็นอินเดียของเขาอะ ลองไปทำดูนะ มื้อเช้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็คือมื้อกลางวันของลูกนั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะ ตักคีม่าใส่กระปุกหน่อยน้อยของเรานะคะ ประมาณ1ทัพพีครึ่ง นี่ ผักชีซอยฉันคือแบบ ใหญ่มาก ก้านยาว สรุปก็คือรสชาติมันไม่ได้เผ็ดเลยในความรู้สึก KhunTao นะ คือกินได้อะเราปรับได้ค่ะ คีม่านะ KhunTao เคยบอกไปในคลิปหนึ่งว่าจริงๆก็เป็นอาหารเช้าของคนเอมิเรตเหมือนกันนะ เคยดูคลิปไง คลิปหนึ่งไม่แน่ใจมาร์คเวนหรือเปล่า คือเขาบอกว่าเนี่ยอาหารเช้าของคนเอมิเรตแล้วก็เป็นคีม่ากับขนมปัง คือด้วยความที่คนอินเดียมาอยู่ที่นี่เยอะเนาะตั้งแต่ช่วงแบบอะไรนะ ตั้งประเทศใหม่ๆเลย เขาก็ได้เรียนรู้แบบวัฒนธรรมการกินจากคนอินเดียมาเนาะ ดังนั้นอาหารของเขาหลากหลายอย่างของคนเอมิเรตก็จะคล้ายๆคนอินเดียเหมือนกันนะคะ ก็เนี่ยแหละคีม่าของเรา มีเมนูเอมิเรตเมนูหนึ่งที่ KhunTao อยากจะลองมากเลยนะ <coughs> เห็นแต่ในคลิป นั่นก็คือเมนู มันจะเป็นเหมือนแบบปลาป่นอะแล้วก็ผสมพริกกระเทียมอะไรของเขาก็ไม่รู้อะมันน่ากินมากเลยอะซึ่งไม่ใช่แค่คนเอมิเรตที่เขากินนะคะ ก็จะมีคนโอมานด้วย แล้วก็น่าจะมีแบบประเทศโซนอ่าวอื่นๆด้วยนะคะ แล้วเขาไม่มีขายด้วยนะ รู้สึกเขาจะทำกันกินเองที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ KhunTao นี่อยากจะสัมผัสสุดๆ มีครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปงานอะไรนะ อินทผลัม ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนั้นนะ แล้วก็ได้ลองขนมโฮมเมดของเขาอะแรกๆกินไปก็จะรู้สึกแปลกๆ พอกินไปเรื่อยๆ อุ๊ย อร่อยเว้ย <laughs> มันก็จะอร่อยในแบบของเขานะ ส่วนใหญ่อาหารเอมิเรตเนี่ยก็จะเป็นแบบ ยังไงอะมันจะไม่มีขายอะเขาจะทำกันกินกันเองที่บ้าน เป็นอาหาร เขาเรียกว่าอะไรอะอาหารพื้นเมืองของเขาอะก็อาจจะไม่ใช่ทุกบ้านที่กินเนาะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะเยอะไปไหมน้อยไปไหมข้าวเนี่ย เพื่อนๆต้องแบบ <laughs> ขอกินแน่เลยอะเพราะว่าเพื่อนๆเด็กๆกันนะ เพื่อนๆตาต้าเมนนะเพราะว่ามันก็จะเป็นอาหารอินเดีย แต่ดีหน่อยปีนี้มินนะอยู่เกรด5ใช่ไหมคะ แล้วพอเข้าสู่เกรด5ที่ประเทศนี้นะ ถ้าสมมติว่าเดิมทีมันเป็นโรงเป็นยังไงอะเรียนรวมกันผู้หญิงชายอะพอเกรด5เนี่ยเขาจะแยกละ แยกเป็นแบบชายหญิง เป็นห้องชายห้องหญิงไปเลย ปีนี้มินนะก็ได้เรียนกับหญิงล้วน แล้วมินนะบอกว่าห้องมินนะเนี่ยมีคนแอฟริกาอยู่ประมาณ5คน คือประมาณต่างชาติอะสรุปทั้ง5คนนั้นก็เป็นเพื่อนของนางนั่นแหละ คือมินนะเนี่ยเรียนโรงเรียนมา3ปีแล้วเนาะเนี่ยเข้าปีที่3เพื่อนสนิทของนางก็จะเป็นคนแอฟริกันหมดเลย <laughs> ประมาณว่าเคมีเข้ากันแหละ แต่ก็มีเหมือนกันปีนี้ก็ตั้งแต่ปีก่อนแล้วก็ปีนี้ก็จะมีเพื่อนคนอินเดียที่สนิทคนหนึ่งนะคะ ที่เคมีเข้ากันก็จะติ๊งต้องหน่อย <laughs> แนวแนวนั้นแบบนั้น เอาละค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาช้อนแล้วก็ปิดฝาให้กับเด็กๆ ขี้หมาเว้นวินาโชโช มายาม where are you? Show your face หน่อยสิ Bye.
หลังจากที่ลูกๆไปโรงเรียนแล้ว KhunTao ก็ทำงานบ้านต่อเล็กน้อยนะคะ ตากผ้าอะไรก็ว่าไป จากนั้นก็ไปนอนต่อ แต่นอนได้ไม่นานนัก ถูกพ่อละมุดปลุกค่ะ เพราะว่าฮีบอกว่าจะพาออกไปข้างนอก วันนี้พ่อละมุดลางานนะคะ จริงๆตอนแรกฮีตั้งใจว่าจะทำงานที่บ้าน แต่อารมณ์ฮีไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ฮีก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวลางานแล้วก็ออกไปข้างนอกกันเถอะ
ตอนนี้พ่อละมุดก็เอารถมาที่ศูนย์ซ่อมนะคะ คือไม่ใช่ศูนย์สิก็เป็นร้านเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าอะไรอะมาเติมน้ำมันเครื่องนะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปไหนก็ไม่รู้แหละ คือทีแรกอะพ่อละมุดเขาก็กะว่าจะ ทำงานที่บ้าน2วัน แต่สุดท้ายเขากลายเป็นว่าลา2วันเลย ช่วงนี้พ่อละมุดเขาอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าแม่ย่าเนี่ยป่วยและอาจจะต้องทำการผ่าตัด และเป็นไปได้ว่าพ่อละมุดจะต้องเดินทางไปที่อียิปต์เพื่อไปดูแลแม่ย่า เพราะว่าพี่ชายเขาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศแล้วนะคะ ก็เลยเขาก็เครียดว่า แม่จะเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากว่าแกก็อายุเยอะแล้ว แล้วต้องทำการผ่าตัดอีก ส่วนจะผ่าตัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนที่ทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วกันเนาะ บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะ บางครั้งจะไม่อยากลงรายละเอียดดีเทลจนกว่าสิ่งนั้นมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความกังวลเนาะ เอาเป็นว่าถ้าช่วงเนี้ยเห็นหน้าพ่อละมุดแบบมุยๆไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรก็คือเขาก็เครียดอยู่นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ KhunTao ก็เครียดเหมือนกันเพราะว่า เราก็ไม่ชอบที่จะอยู่ ในประเทศ <chuckles> ที่ไม่ใช่ประเทศของเราอะลำพังโดยที่ไม่มีสามีอยู่ต่อให้อยู่ประเทศของเราเองโดยที่ไม่มีสามีอยู่มันก็จะไม่อุ่นใจเหมือนแต่ก่อนอะเนาะ ดังนั้นก็ต้องทำใจให้สตรองเพราะว่ามันก็จำเป็นที่เขาจะต้องไปดูแลแม่เขาไงมันก็เป็นการผ่าตัดใหญ่ด้วย ส่วนเราเนี่ยก็อยู่กับลูกก็อยู่ได้แหละอินชาอัลลอฮ์เนาะก็หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะก็ต่างก็เตรียมใจอย่างเมื่อวานนี้ KhunTao ก็เศร้าเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเศร้ามากกว่าเขาไม่ได้ไง <coughs> มันก็ไม่ใช่เนาะมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอดู สัปดาห์หน้าพ่อละมุดก็อาจจะต้องเดินทางไปอียิปต์นะคะ เราก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไร เอาล่ะตอนนี้ก็รอให้เติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะไป ที่ต่อไปไม่แน่ใจอาจจะไปห้างอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะแล้วตอนนี้เราก็จะมาหาของกินนะคะก็คิดว่าจะกินอะไรที่ไหนดีนะแล้วสรุปเราก็มาร้านนี้ คืออยู่ที่อัจมานมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้มากินอาหารร้านนี้เลยนะคะแต่เคยสั่งอยู่ ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ชอบชาไทยของเขามากเอาล่ะมาดูกันว่าเราจะ มาร้านอะไรนะคะ
และนี่ก็คือร้านครัวไทยๆนะอัจมานนะคะเอาล่ะช่วงนี้เราก็ลองไปเรื่อยนะอัลฮัมดุลิลลาห์มีโอกาสได้ลอง
เข้ามาในร้านมีเพียงเราสอง เอาล่ะ เราก็จะมาเลือก เลือกยากมากเลย คิดว่าจะกินเย็นตาโฟค่ะ ส่วนคุณสามีนะคะ ก็กำลังเลือกอยู่
Why some?
What you want?
No, no.
คิดยากเนาะ แล้วเราก็สั่งชานมเย็นด้วยนะคะ ชาร้านนี้อร่อยมาก รสชาติแบบเหมือนชาโบราณบ้านเรา
Oh, okay, I'll take this.
ไหนอ๋อผัดผักเหรอ
Mixed vegetable. Oh, yeah.
ผัดผักรวมมิตรค่ะ You want chicken or beef or chicken?
Chicken. Chicken, yeah. Yeah, yesterday
ไก่ค่ะไก่ ร้านนี้มีอาหารอีสานน่ากินด้วยเนาะ
chicken wings also.
You want chicken? เอาปีกไก่ทอดด้วยนะคะ อะไรนะคะ
เอากี่ปีครับ
เอากี่ปีกเอาชุดเล็กอะค่ะ
โอเคสี่นะคะ
จ้ะ นี่มีอาหารอีสานซุปหน่อไม้ปลาร้าลาบไก่ดูแกงหน่อไม้น่ากินมากเลยอะ
And okay.
Everything
No, this one.
สั่งอาหารไปเรียบร้อย แล้วนะคะ
I will do voice over or else there
แ ต่ว่าได้เครื่องดื่มก่อนเนาะนี่ก็คือชาไทยแสนอร่อยที่
will be copyright of the song.
KhunTao ชอบมากเลยสำหรับ KhunTao คืออร่อยที่สุดแล้วใน UAE มันจะมีความเข้มข้นมีความมันมีความหอม กินทีไรรสชาติก็ยังเหมือน เดิมคือชอบมากตอนนี้ให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ
Very nice.
ร้านก็ไม่ใหญ่มากมีที่นั่งไม่กี่ที่ แต่ว่าก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็น่าจะสั่งทางออนไลน์กันค่ะ ดังนั้นที่นั่งก็จะมีไม่เยอะ นอกเหนือไปจากนี้เราก็สามารถเห็นการทำอาหารของเชฟได้เหมือนกันนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือห้องครัวค่ะ
นี่
No, we have small bowls to share.
เปลี่ยนจากผัด ผักเป็นแกงอ่อม พ่อละมุดนะคะ ก็จะอยากกินแกงเนื้อ
Right.
เราก็เลยแนะนำว่างั้นแกกินอ่อมไปนะคะ น่ากินมาก ชามใหญ่มากเลย แล้วถ้วยเขาก็สวยด้วยนะ
Chai. Thank you.
ใช่ไปหมด Do you know what I say?
No.
โอ้ยน่ารักจังเลย
It's good actually,
เออ
because it have a lot of greens.
ใช่ นี่ดีมากต่อการคนเอ้ยสำหรับคนที่คุมน้ำหนักนะคะก็โปรตีนเต็มๆ บวกกับน้ำปลาร้า a little bit หอมเลยทีเดียว เราได้ปริมาณเยอะมากดูสิ ดูเย็นตาโฟของเขานะคะโหชามใหญ่มากเลยอ่ะ น่ากินมาก ต้องอร่อยเป็นแน่ นี่เขามีเครื่องปรุงให้ด้วยนะจ๊ะ
Okay.
ดูนะเส้นใหญ่ของเขาแล้วแบบชามใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะทำการปรุง เอ้ยแต่ก่อนปรุงต้องชิมนะจ๊ะ โอ้ยดีงาม เย็นตาโฟที่แท้ทรูที่ฉันทำไม่เป็นนะคะ เอาล่ะดูหน้าตาตอนปรุงแล้วนะคะ อร่อยมาก ดีงามแล้วก็ชามใหญ่ด้วยจ้ะ อันนี้ไม่น่าจะได้กิน เดี๋ยวจะเอากลับบ้าน ถ้าเหลือนะ คิดว่าเหลือแน่นอน เอาละค่ะวันนี้เราก็สั่งเท่านี้กันนะ เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะ เพราะเราหมด enjoy แกงอ่อมเนื้อมากเลย แล้วก็ถามว่า
Ah,
ทำไมฉันไม่รู้จักทำมั่ง
I like it so much.
เออ
This is good food.
สิ
It's so fresh, so light, and
เหตุผลที่ไม่เคยทำเพราะว่ามันเป็น อาหารแบบอีสาน
feels healthy.
feel healthy.
It actually feels healthy.
Yeah, Isan food is healthy, but it's just salty
Mm.
mostly.
I'm okay with salt. Egyptians eat a lot of salt.
อ่อมนี้ก็เป็นอาหารเหนือด้วยหรือเปล่าวะ เป็นอาหารอีสานอาหารเหนือเนาะ ปีกไก่ทอดด้วยนะคะ น่ากินมาก ลืมไปว่าสั่ง
Hello.
ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่า ถ้าเหลือก็เอากลับบ้านลูกก็จะได้กินนะคะ
Hello.
สรุปนะคะพ่อละมุดก็กินไม่หมดเหลือปีกไก่แต่ KhunTao เนี่ยกินเย็นตาโฟของตัวเองหมดชามเลยเพียงแต่ว่าไม่ได้กินอย่างอื่นเนาะส่วนแกงอ่อมก็จะเอากลับบ้านเหมือนกันค่ะอะไรที่เหลือเอากลับบ้านตลอดเลย
กินเสร็จแล้วขอถ่ายหน้าแม่ครัวนะคะ ผู้ทำความอร่อยให้กับเราได้กินนะ อันนี้เป็นขนมอะไรอะคะ
อันนี้เป็นขนมเปียกปูน
เปียกปูนค่ะ เปียกปูน อ๋อ นี่เขามีเปียกปูนด้วยนะ นี่นะคะ ครัวสะอาดมากเลย ร้านครัวไทยๆนะคะ ก็คือ KhunTao ได้ยินชื่อมานานแล้วว่าแบบอาหารร้านเขาอร่อยนะคะ แต่ไม่มีโอกาสได้มานั่งกินสักที ส่วนใหญ่ก็จะไปดูไบกันเนาะ ทั้งที่ <coughs> ของดีก็อยู่ใกล้ๆ อยู่ในอัจมานแท้ๆ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองกินที่ร้านจริงๆ แต่ก็เคยสั่งมากินอยู่นะ แต่มันนานมาแล้วอะ ช่วงแบบปีแรกๆเลยนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าเราสั่งแค่ไม่กี่อย่าง แต่มาวันนี้ได้รู้เลยว่าร้านเขาอร่อยจริงๆ เอาจริงๆก็รสชาติคล้ายๆร้าน ข้าว อะไรวะ ข้าวอะไรนะ ข้าวสยามเหมือนกันนะ คือมันจะมีความสตรีทฟู้ดผสมกับร้านอาหารตามสั่ง มันจะมีความคลีนแบบกินแล้วแบบอร่อยเลย แล้วปริมาณก็แบบใหญ่มาก คือยอมรับว่าในอดีตเวลาเราไปกินร้านอาหารแต่ก่อนที่มันมีร้านอาหารไทยน้อย แล้วส่วนใหญ่มันก็จะแบบ ตั้งในที่หรู ตั้งในห้างราคาก็จะสูงอะไรเงี้ย ปริมาณที่เคยได้มันจะน้อยมาก แต่ปัจจุบันน่ะสังเกตว่าเวลาไปทานอาหารร้านแบบนี้นะคะ ปริมาณที่เขาให้คือแบบใหญ่มากค่ะ เอาจริงๆถ้วยที่ KhunTao กินไปเย็นตาโฟนั้นน่ะเหมือนแบบ2ถ้วย2ชาม 2ชามที่คนไทยกินที่บ้านเรานะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านเราปัจจุบันน่ะ <coughs> ปริมาณเยอะขึ้นหรือเปล่า <laughs> ที่ให้ปริมาณอาหาร แต่เนี่ยรู้สึกว่าเยอะมาก แต่ดิฉันก็ซัดจนหมดเลยจ้ะ คือกินไปหลายแคลมากนะคะ แต่ด้วยความแซ่บความอร่อย เราชอบที่สุดก็คือปัจจุบันนะ เวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารไทยที่นี่เราจะได้กินเส้นใหญ่สดจริงๆจ้า คือแบบต่างจากเดิมมาก คิดว่าปัจจุบันการหาเส้นใหญ่ ก็คงง่ายขึ้น ไม่เขาไม่ทำเองก็อาจจะแบบซื้อมาในราคาถูกอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบปล่อยขายให้ลูกค้าอย่างนี้ได้ แล้วก็ให้ปริมาณเยอะด้วย คืออย่างแต่ก่อนช่วงแบบย้อนไป 10 ปีก่อนเลยนะ 10 ปีก่อน 8 ปีก่อนอะถ้าเวลาสั่งราดหน้าเส้นใหญ่ มันจะเป็นเส้นใหญ่แห้งอะแล้วก็เอามาลวกอีกทีใช่ไหมคะ ความอร่อยมันจะต่างกันมาก <coughs> นั่นแหละก็สรุปนะ ใครอยากลองอาหารไทยอร่อยๆ ต้องพูดงี้สิ ใครที่อยู่อัจมาน หรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็ได้ค่ะ อยากกินอาหารอร่อยๆ ก็มาลองที่ครัวไทยๆได้นะคะ ดิฉันก็สนับสนุนทุกร้านค่ะ <laughs> ไปทุกร้านเลยนะคะ วันละร้านก็อัลฮัมดุลิลลาห์ที่มีความสามารถเนาะก็สนับสนุนกันร้านคนไทย ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งนะคะ ดิฉันอาจจะได้แบบมีร้านอาหารของตัวเองก็ได้ <laughs> อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ว้าวไปเนาะแต่ก็หวังว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมานะคะ
พอละมุนได้กินของอร่อยก็เริ่มยิ้มได้แล้วนะคะ ในขณะเดียวกันก็บ่นเมียว่าแบบเมียพูดมากมากเลยเมื่อไหร่จะหยุดสักที เมื่อบ่นเช่นนั้นดิฉันก็หาเรื่องพูดไปเรื่อยค่ะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุดังนั้นอย่าห้าม
นั่นไม่ใช่ดิฉัน นั่นคือมินะ นางใส่ชุดจิลบาบของแม่นะคะ แม่ไม่ได้ใส่นานแล้วใส่ตอนที่ตัวบวมๆแล้วนางก็ขออนุญาตแบบแม่หนูขอใส่ได้ไหมไม่นะไม่นะ Show me your face ดิ turn KhunTao น้อยนะคะ สวยนะ
But you remember that girl I told you about, the one with the green eyes?
Yeah.
She said it was pretty.
Yes. จะบอกว่าชุดเนี้ย Yeah. จะบอกว่าชุดเนี้ย KhunTao ซื้อมาน่าจะแบบ 7-8 ปีที่แล้วได้นะคะ สั่งมาจากฝรั่งเศสเลย ตอนนั้นยังชุดนี้ยังไม่ได้เป็นที่ฮิตกันแต่ว่าฉันเห็นตอนนั้นแล้วฉันชอบมาก ฉันขอพ่อละมุนซื้อนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อ ไอติมกัน Who is this? What's your name?
Who?
หมา
Ma. Who? Ho.
Rudra. Okay. Yellow, let's go, let's go. What's your name? Say your name first. Say your name. Okay, bye bye. Don't want to talk to you anymore.
Yeah, ma, yeah.
Mariam.